คือมืดอะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพบพ่อกับร้านส้มตำตับเลยเทยตำจ้าพี่น้องวันนี้มากับโซสีมือการตำส้มตำนะจ้าสุดเด็ดจ้าฟอร่ารากินีพี่น้องกระสวยกระยังคดสร้างกลายจ้าอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็มีนะจ้าหอยแครงสดๆนะจ้าสั่งตรงจาก อ้ายเมืองไทยนะจ้าอันนี้ก็ กุ้งกรอบผลิตเองจ้าแต่กุ้งซื้อมาจากเมืองไทยนะจ้าไปซื้อในบ้านแหละเขามาส่งให้พี่น้องแล้วก็กุ้งสดนะจ้าหน่อไม้สดหาจากป่าช้าแตกจ้า แล้วก็เม็ดผักกระถินก็หามาจากนี่แหละต้นไหนไม่ก็ขึ้นเอาโลด นี่จากอุปกรณ์ของเราผักกระเฉดปกติโอ้ยหลายแท่แน่นอนพี่น้อง แล้วเราก็จะโซนสีมือกัดตำเลยนะจ้ามาจ้าสวัสดีสิบสามคนจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง ตำเลยเธอตำเราก็จะใส่พริกลงไปนะจ๊ะเอาเผ็ดๆไปเรื่องจะแซ่บนี่นี่เราจะใส่พริกสดแล้วก็พริกแห้งนะจ๊ะ พริกสดพริกแห้งพี่น้องหืม ป้าตำเผ็ดแท้สู ใส่ผงหนูลงไป เอาทัพพีมาให้หน่อยจ้าเอาจอมมาให้หน่อยจ้า
เอาไฟมาเปิดใส่มันมืด
มุมพี่ กระเทียมกระเทยอยู่ไหนจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบคนนะจ๊ะเข้ามาดูตำเลยเทยตำจากกระเทยตำจ้ะวันนี้มาได้รุกสาวไทยตำส้มตำนะเพราะเราตำส้มตำอาหารไทยอาหารลาว นี่จ้า ต่อไปนี้จะเล่าเรื่องของอาหารอร่อยส้มตำกินบ่อยๆนะลองได้ซ้ำนั่นกระสร้างฟังซ้ำนั่นเลยพี่น้อง จ้า อ้าว ท่าตำเบิ้งท่าตำก็หูแล้วว่าแซ่บพี่น้อง ลงมือตำแล้วนะจ้าตำพริกจ้ามาจ้าส้มตำตำเลยไทยตำจ้าโคกร้อยห้าสิบบาทจ้า ขายไปสามคอนโดสิคะ ตำ พี่น้องแล้วเราก็จะได้ปรุงแล้วนะจ้าปลาแดกจ้าน้ำปลาแดกจ้าน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสตามแม่ อย่างบัดโอ๊ยรีวิวเขาเห็นอย่างเขาไม่ได้จ้าง ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าแซ่บแท้แน่นอนจ้าแซ่บแต่นรกยันสวรรค์กึกจ้าพี่น้องจ้า เราก็ใส่ น้ำปลาส้มเรามีไม่มีเราไม่มีเราไม่มีอะไรเออหมูมีมะเขือเทศด้วยจ้า โอ๊ยผงนัวที่ใส่ดูเทะ ของแสบขาดก็ได้พี่น้องเอ้ย อะไรเดี๋ยวใส่ไปทำไมเนี่ย ส้มตำสูตรนี้ใส่รสดีด้วยนะจ๊ะ ก็แซ่บใครไม่รู้ไป ตามด้วยน้ำตาลจ้า นี่
บ่น้ำตาล สองเลยล่ะ
กินมาส้มตำกินน้ำตาล มะนาวบีบลงไปจ้า ต่อไปนี้จะเล่าเรื่องของอาหารอร่อยส้มตำกินบ่อยๆอะไรซ้ำนั่นจ้าจบแล้วจ้าฟังซ้ำนั่นละจ้า ต้องฟังหลายหรอกจ้า เปรี้ยวบ่เนาะบัดนี้ มันต้องเปรี้ยวหวานถึงจะอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องจ้าแซ่บแต่นรกยันสวรรค์กึกเลยจ้า สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนจ้าส้มตำจัดตำเลยเทยตำมาเลยจ้าตำแถวนี้ละจ้า คือบทสวมวะ โอ้ยแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บแท้แซ่บว่า แซ่บโพดแซ่บโพดแซ่บตั้งแต่นรกยันสวรรค์กึกจ้า นี่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน น้ำส้มตำนาง นี่แซ่บแท้แน่นอนจ้า ตัดเสร็จแล้วก็จะใส่หอยแครง นี่ กุ้งลวก โอ้ยกุ้งสด ใส่เบิร์ดบ่เหรอ
บ่ กินบ่เบิด
มีไผ่กินน้ำเสด็จ เม็ดผักกระเฉดนะจ๊ะผักกระถินนั่นเองหน่อไม้ต้มสุกจ้า นี่จ้าแล้วเราก็จะคลุกเลยนะจ๊ะโอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่ เป็นแต่แซ่บแท้ไม่ได้กินดนเลยเด้อนี่เหรอ นี่ น้ำลายแตกน้ำลายแตกมาเด้อจ้าส้มตำจ้าตำเลยเทยตำจ้า กระเทยตำจริงๆจ้า ต้องใช้วิธีคนแล้วแหละ มันเป็นหอยแครงนี่พี่น้องนี่ เบิ้งสีสันสูงมาแล้วสีสันนี่ แต่แซ่บบ่นี่จ้ะ โอ้ยแซ่บแท้แน่นอนวันนี้แซ่บแต่นรกยันสวรรค์กึกเลยแหละจ้ะมาเด้อจ้ะ อืม เราก็จะได้ตักเลยนะจ้าแบบนี้ อ๋อ ผักกระลายแท้แน่นอนพี่น้อง
ใส่จานตัวนั้นมันจะบ่นั้น จะเป็นขุมนะ
พี่น้องจ๋ามาได้ว่ากินส้มตำกับกระเทยนะจ๊ะตำเรือเทยตำจ้า นะจ๊ะ แล้วเราก็จะตักเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ กุ้งสดกุ้งลวกกุ้งก็เป็นกุ้งแก้วนะจ๊ะทำเองจ้า นี่
พวกมาใช่ไหม
อ้าวก็บซื้อมามาสิได้ลูก บอก ถ้าไม่ซื้อมาแล้วจะได้เหรอลูกลูกสาว
เบิดแล้วปู
จ้ะ
เนาะ
เสร็จเรียบร้อยจ้า
ไม่ได้ ไม่ได้ จะเอา เปิดฝา
แล้วตัดกล่องแล้ว
สองหัวเลยเนี่ย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินส้มตำตำ
ยาวกินมากิน
น้ำกันพี่น้องขับเข่าขับไง มาจ้า มาจอบของหนึ่งนะจ้า
ไปนั่งกินที่
ตำกุ้งสดยั่วๆจ้า
ใส่ข้าวนี่ก็ลูก
เขาเอาเลยที่ไปน่ะ เอาหอย
แซ่บพี่น้อง
ไม่ขาวนะ
เอาหอยไงมัน หนูไม่อยากกินเนอะ ถ้ากินกับเขาเลยหมู
อืม
หมูกินกับเขาน่ะ
อ่า
จะบอกว่าอะไร
ทำลายตำทำลายเจ้าของและเผ็ดแท้เผ็ดหวา
เราต้องกินค่ะลูก ให้เอื้อยกินถูกมันกินกับข้าว
บอกของหนูก็
มันกินนี่หรอ
จักเอาไหม
จับมันเบิดเลย
แซ่บพี่น้อง
มันห่อนขวาเยอะ
หอยแครงยั่วๆจ้ะ แซ่บ กุ้งกรอบ มาพี่น้องมา มันจิบข่าวขาดขาดมาแล้วก็บอกกิน ให้เจ้าของ อืม เลิศแพ้เลิศว่าพี่น้องนี่ แซ่บ
ดูอย่างนั้นไม่ใช่
เดียว
เลิศแท้พี่น้องสดน้ำ หอยแครงจ้า
ลูกไปมาแล้วมันจะตัดมาที่เราไม่ทำ
ทีนี้
ไปละมา
กินตำหอยแครงไม่ใช่กินตำหอยแครงให้อร่อยต้องทำอย่างนี้พี่น้อง
สามโมง
ซดเข้าไปทางน้ำเลยจ้า
อืมอยากไปกินห้องสี่มัน
อืม แซ่บ มา กุ้งลวกจ้า
จะมีกินใจนะ
ทั้งเผ็ดทั้งแสบพี่น้อง แซ่บคัก เฮ้ย อ้า แซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เผ็ดแท้เผ็ดว่า โอ้ย ตามทำลายเจ้าของ กุ้งแก้วนะจ๊ะกุ้งกรอบ
มันกินข้าวอันนี้อีเช้า เมื่อเช้านี่ไปเกี่ยวข้าว ไปเกี่ยว
นี่พี่น้อง วิธีกินตำหอยแครงให้อร่อย แซ่บ
อยู่ยาวนะ
กินผักเยอะได้หุ่นดีจ้า ไม่ได้อยากหุ่นดีกินผักหลายๆนะจ้า
โอเค
แซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องเอ้ย
กินเบิร์ดแต่เวลากุ้ง
เออ
แข็งจ้ะ
ต้องแกงานกูเลย
โต๊ะก็กว้างโพด
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เลี้ยวมีบ่เลย หาเลี้ยว อ้าว อ้าวหาเดียวก็ไม่มีเลย หามีอ้าว
แซ่บ ว้า ทั้งเผ็ดทั้งห้อยไปต้องไปเหือดแตก บ่ได้กินโดแต่ตำหอยแครงไปหน่อยสดน้ำพร้อม
เมื่อก็ไปกิน
เผ็ดแบบเหือไหลไข่ย้อยจ้ะ เผ็ดพอเผ็ดพอ
ทำไมอ่ะ
เสียเนาะ
เผ็ด
หอมได้หอยแครงแล้วแม่
เผ็ด
ในข่าวกุ้ง
หอยแครงสดไหน
ใส่เอา
แต่มันเอามาใหม่ๆ บ้านเฮาหาซื้อหอยแครงสดเนี่ย หอยแครงโลละสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง แพงปะ ดีแต่มันสด แซ่บ
โอ้ครับ
ทั้งเผ็ดทั้งแสบแซ่บกันทั้งสวง แซ่บหอยแครง หอยแครงเลิศแห้ง เลิศกว่ากุ้งอีก ถ้าบัดเผ็ด
แต่มีเรากินสำหรับพิเศษ
ครับ
อื้อหือ
อ่าเผ็ด
แม่ ทกวัดเจียวทุกเพิ่มเช็ดขนม ตาไปแพ กินน้ำสิบจอก สิบสี่จอก
อ่าเผ็ดไปแล้วเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแสบแสบก็ถึงส่วงเอหลีแสบ อ่าเผ็ด
ใช่
ไปเราก็ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำเนี่ยนะสมัครกินหน่อยนะเผ็ด เขาฝากบรรยากาศไว้ที่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามด้วยเด้อจ้าสวัสดีจ้า กดก่อนเลย